กราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ทุกท่านนะครับ อ่า ก็มาพบกับผมนะครับ ช่างปอนด์โมเดลเครื่องดนตรีไทยนะครับ วันนี้ก็มารีวิว อ่า โมเดลวงปี่พาทย์ไม้นวมเครื่องคู่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า นี่นะครับ นี่คือโมเดลวงปี่พาทย์ไม้นวมเครื่องคู่นะครับ อ่า คือเป็นวงที่สองนะครับ ที่ออกไปจากร้านเรานะครับ คือผมตอนแรกๆเลยอะที่ผมทำโมเดลอะผมก็ขายวงนี้ไปวงหนึ่งและหลังจากนั้นมานานเลยครับ ไม่มีใครสั่งเพิ่งมาเนี่ยแหละครับ อ่า มาปีเนี้ยเพิ่งจะมีคนสั่งวงปี่พาทย์ไม้นวมเครื่องคู่นะครับ ก็นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับ พาไปทำความรู้จักกับโมเดลเครื่องดนตรีไทยนะครับ ที่อยู่ในชุดนี้นะครับ ก็เริ่มแรกเลยนะครับ ก็คือระนาดเอกนะครับ ตีด้วยไม้นวมนะครับ แล้วก็ระนาดทุ้มนะครับ ระนาดทุ้ม ขลุ่ยเพียงอนะครับ ซออู้นะครับสามารถดึงคันชักได้นะครับ สามารถดึงคันชักออกได้นะครับ อ่า นี่นะครับ ก็มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งจับเครื่องดนตรีก็จะลำบากหน่อยนะครับ อ่า ซออู้นะครับ ฆ้องวงเล็ก ฉิ่ง ฆ้องวงใหญ่นะครับ ตีด้วยไม้นวมนะครับ ขลุ่ยหลีบนะครับ กลองแขกนะครับ อ่า หนึ่งคู่นะครับ นี่นะครับ โดยรวมทั้งวงนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ โมเดลวงปี่พาทย์ไม้นวมเครื่องคู่นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เพจโมเดลเครื่องดนตรีไทยช่างปอนนะครับ หรือไม่ก็ติดต่อมาที่ Facebook ปิยพัฒน์ยิ้มละไม้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับราคานะครับ โมเดลวงนี้สนนราคาอยู่ที่ เก้าร้อย บาทนะครับ เก้าร้อย บาทนะครับอ่าแล้วก็ค่าจัดส่งก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับอ่าจะส่งผ่านบริษัทเคอรี่นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็มารีวิวสั้นๆนะครับอ่าเอาไว้คราวหน้านะครับ ถ้ามีโมเดลวงไหนหรือมีอะไรน่าสนใจนะครับ ก็จะมารีวิวให้ได้รับชมแล้วกันนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมนะครับ กดอ่า เข้าไปกดติดตามเพจผมด้วยนะครับ เพจโมเดลเครื่องดนตรีไทยแปดริ้วนะครับหนึ่งเพจและและอีกเพจหนึ่งก็ โมเดลเครื่องดนตรีไทยบ้านช่างปอนด์นะครับ อ่า อีกหนึ่งเพจนะครับ ก็ฝากกันไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ คือแทบไม่มีกินแล้วนะครับ <laughs> โควิดมาเนี่ยเพิ่งออกไปเนี่ยสองวงนี่วงที่สองนะครับ โอเคครับ พูดมากมาพอสมควรแล้ว <coughs> ก็วันนี้นะครับขอขอบคุณนะครับอีกครั้งนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ